สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษ มื้อนี้สิพามากินนึ่งปลาตำแจ่วค่ะ ผักเฮาก็สิมีผักกาดม่วงนะคะ แล้วก็บักบวบ บักเขือค่ะ เห็ดนางรมค่ะ นึ่ง นี่ก็คือทีเด็ดเฮาค่ะ แจ่วปลาแดกตอนนะคะ เบิ่ง โซ่ปลาแดกตอน ใส่บักเขือเทศค่ะ ที่ขาดบ่ได้แล้วก็คือ ข้าวเหนียวเราค่ะ เต็มติบเลย ก่อนสิมากินก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษนะคะเด้อ มาจวดกันเลยค่ะ ข้าวเหนียว นึ่งปลาตำแจ่วค่ะ คึดอยากอีกค่ะ ก่อนอื่น ซิมแจ่วก่อน นางฟ้านึ่งค่ะ นางฟ้านางรมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักกาดม่วงค่ะ นึกว่านึ่งแล้วนึกว่าสิเป็นสีขาว ยังเป็นสีม่วงคือเก่าค่ะ บักบวบ ยังฮ้อนๆอยู่ค่ะ โอ้ อายฮวนๆอยู่ ข้าวกะฮ้อน ปลากะฮ้อน แจ่วนัวๆ ปลาแดกตอนค่ะ นึ่งปลาใส่เห็ดนี่มันก็ของมันแม่นเนาะค่ะ สุดยอดแล้ว บักเขือค่ะ ใส่บักเขือพร้อมมื้อนี้ กินปลากับเลอะเปื้อนมือค่ะ ขออภัยนะคะ ส่วนมากอาหารอีสานก็สิใช้มือกันทั้งนั้นแหละค่ะ จิกปลาแดกตอน มาแต่บ้านได้ค่ะนี่ ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวมุ่นบ่ เพิ่นเอิ้น นึ่งเห็ด ใส่ปลากับของแม่นมันล่ะค่ะ คุยเลยนะคะ แจ่วคุยเลยค่ะ ปลาแดกค่ะ ปลาแดกตอน พุ้นล่ะ ก้างบ่นั่นล่ะค่ะ ก้างมีแต่ว่า คันเป็นปลาแดกนี่ คันเป็นปลาแบบนี้นะ ก้างเขาก็สิแบบ คันเฮายำไปมันก็สิละลายไปนำนะคะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ไว้นี่ก่อนเนาะ เห็นมัน เห็ดไหมคะ คันบ่แม่นต้มยำก็ต้องเป็นเมนูนึ่งค่ะ นึ่งใส่ปลา จิ้มน้ำพริกอะไรอย่างงี้นะ โอ้ ก้างก็บ่ค่อยหลายเลยค่ะ ก้างก็บ่ค่อยมีดอก โทษเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัย ข้าวติดมือ <laughs> เขาเอิ้นว่าหยัง เขาเอิ้นว่าคนดูคนมันบ่ <laughs> ข้าวติดมือ <laughs> เนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ ข้าวติดมือ เพิ่นว่าคนดูคนมัน พุ้นเด้ เว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะ แจ่วปลาแดกนัวนัวค่ะ มีความเปรี้ยวของมะเขือเทศนิดๆ แล้วก็นัวๆ ปลาแดกจักหน่อย มีความหอมของหอมกระเทียมค่ะ แล้วก็พริก แล้วก็ปลาแดกตอนค่ะ ปลาแดกตอนนะคะ สุดๆ ปลาหมดครึ่งโต คือจ้องอิ่มๆเนาะ กินแต่ผักไหมคะ เน้นผัก ไม่เน้นนั่นปานใด เน้นแต่ผัก ข้าวเหนียวก็ลองเบิ่งสิล่ะค่ะ บวบนี่ก็นึ่งโดนบ่ได้ บวบบ้านเพิ่นค่ะ บ่แม่นบวบบ้านเฮาดอก แต่ก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ ใส่อันแกงหน่อมงหน่อไม้อิหยังก็โอเคอยู่เด้ อิ่มได้แหละเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิใส่อันตู้เย็นไว้กินต่อค่ะ บ่ได้ถิ่มอิหยังเด้ค่ะ เบิ่ง อิ่มบ่อิ่มค่ะ ข้าวเมื่อกี้นี่เต็มติ๊บนะคะ เหลือครึ่งติ๊บค่ะ เกือบเบิด กายครึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย วันนี้สวัสดีค่ะ ข้าวติดมืออีกแล้วค่ะ